นี่มาถึงร้านที่ไข่รอคอยแล้วนะคะ
ถูกต้องเปิดวันแบบนี้ signature ของร้านนี้เนี่ยคือน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมของเขานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ ก็คือนี่เลยชุดละ
ค่ะ
80 บาท 12 ชิ้นคละได้นะคะปอเปี๊ยะทอดนะคะ จะมี 2 ไส้ด้วยกัน จะเป็นไส้วุ้นเส้นแล้วก็ไส้เผือกนั่นเอง
ค่ะ นี่อ่ะ
มาเราชิม
มาเริ่ม ขอลองที่ปอเปี๊ยะก่อนได้ปะเพราะว่าแอบเล็งไว้
ได้
อันนี้เนี่ยเป็นไส้เผือกใช่ไหมคะ
ได้
สีเขียวจะเป็นไส้เผือกแบบนี้
ส่วนของไข่เป็นไส้วุ้นเส้น ว้าว
ไม่เป็นไรยิ่งจิ้มเยอะยิ่งอร่อยคุณผู้ชมช่ำช่ำช่ำ
งาม กรอบมากเลยได้ยินเสียงกรอบทอดสดใหม่ๆนะคะอุ๊ยอันนี้คือมือสั่นหรือว่าอะไร
กรอบ <laughs> หิว เช้าๆมันหิวนะ
เช้าๆมันหิวไงอันนี้ไส้วุ้นเส้นนะคะ
ไส้เผือกดีมากเลยอะหอมเผือกมากแล้วแป้งเขาเนี่ยทอดมาได้กรอบนุ่มกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
วุ้นเส้นก็คือแป้งกรอบข้างในเป็นเส้นวุ้นเส้นแบบนุ่มๆอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อร่อยของทอดอ่ะ
อุ้ยอยากกินอันนี้ได้ไหมทางนั้นอะ
อันนั้นข้าวโพดทอดอ่ะ
ข้าวโพดทอดจัดไปนี่คุณผู้ชมข้าวโพดทอดแบบนี้นะคะแต่ว่าอยากลองเปลี่ยนที่จิ้มบ้างฉันก็ต้องลองอันนี้อยู่แล้วทรัฟเฟิล
ซีจิ้มหรอ ทรัฟเฟิลหอมจี้เต้าหู้กับหม่าล่าแล้วกันนะ เป็นไง
ดีมาก
เฮ้ย มีความสุขสุดๆนี่ไข่ขอลองเต้าหู้กับหม่าล่าบ้างนะคะหม่าล่า
อร่อยมาก ทรัฟเฟิลหอมมาก ตัวข้าวโพดเนี่ยมันเข้ากับทรัฟเฟิลได้ดีมากๆนะคะหอมมากอยากให้ไข่ลองทรัฟเฟิลเพราะทรัฟเฟิลดีมากเผือกใช่ไหมนี่เรามาลองที่เผือกนะคะ
มันเป็นแบบไซส์พอดีคำอะเนาะ
เด็กอ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ
ชีส
ลืมเหมือนกัน
อันไหนลองทรัฟเฟิลตามยายอ้อนอันนี้เป็นหัวไชเท้าทอดแต่ว่าอร่อยจริงตื่นเต้น
เป็นไงทรัฟเฟิลชอบไหม
อร่อยทุกซอสอะมันเข้ากับของทอดหมดเลยแต่ว่า
ค่ะ
คือไข่ชอบที่เขาทอดมาแบบข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในยังมีความแบบนุ่มฉ่ำอยู่ซึ่งจริงๆอะ
นุ่มๆ
original ของเขาอะก็คืออร่อยมากแล้วนะคะหมายถึงว่าตัวน้ำจิ้ม
ใช่
original ที่เขาให้มาเลยอะมันเข้ากันมากๆคุณผู้ชมแล้วก็มีให้เลือกแบบเยอะมากเนี่ย
ใช่ ชอบความแบบว่าที่เขาทอดมาเพราะว่าข้างนอกกรอบมากข้างในก็คือมีความฉ่ำๆของไส้ด้วย
ใช่ถูกต้อง
แล้ววันนี้เนี่ยอ้อนกับไข่นะคะก็คือได้ลองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะไชเท้าข้าวโพดเผือกเต้าหู้บอกเลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้านเจทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านนะคะอยู่ในตลาดสามย่านค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ 6:30 นนะคะจนไปถึง 4 โมงตรงเลยสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0802369545 ค่ะ